ค่ะ มา 28 ช่อง
เราอนุญาตตามสบาย
เฮ้ยเดี๋ยวกูยังไม่ได้นับเลยมึงจะรีบไปไหน
ติด
แสดงว่าเรือลำนี้ต้องมีความแรง
เทอร์โบ แรงมากพี่ค่ะแฮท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 อะไร มึงรอก่อนดิ เปลี่ยนไมค์ก่อน
อุ่นเครื่องเตรียมพร้อมไง
อ่ะ เคยแข่งเรือกันไหม
เคยเนี่ยกูมีเรือ
เคยแข่งเรือใช่ไหม
ใช่ แต่แถวบ้านกูก็แข่งกันธรรมดา
แสดงว่าเด็กวัดเลยดิ
ใช่
ฮะ
รักผลึกพระมาเนี่ย
แต่ทรงมึงไม่เหมือนเด็กวัดป่ะ
ทำไมอ่ะ
มึงแต่งตัวเหมือนเด็กแว้น
มีบ้างมีบ้าง
เหมือนเด็กแว้นนะ
เรือแว้นเรือแว้น
วันนี้กูให้มึงเป็นเรือแว้น
จริงหรือเปล่า
แต่อันนี่
ผมเป็นอะไร
ให้เป็นเรือเด็กวัด
ผมเป็นเด็กวัด ได้
มึงแข่งกันสองลำเลย
ได้ครับ
เรือสองลำเนี่ยเราต้องเกี่ยวกาดกันเราต้องสูสีกันเปลี่ยนกันตลอดมึงถือไว้กูมีอะไรเล่นสนุกสนุกมึงถือไว้
จริงเหรอ
เรือเด็กวัดกับเด็กแว้นครับตอนนี้กำลังแข่งกันนะครับเด็กวัดออกตัวเด็กวัดออกตัวเด็กแว้นตามเด็กแว้นตามเด็กแว้นตามเด็กวัดไม่ยอมเด็กวัดไม่ยอมเด็กวัดตัดสินใจปาดหน้า เด็กวัดเด็กวัดเด็กวัดตัดสินใจปาดหน้า เด็กวัดปาดหน้า เด็กวัดปาดหน้า เด็กแว้นไม่ยอมตัดสินใจปาดปาดปาดเหงื่อครับท่านผู้ชม เด็กแว้นไปเด็กแว้นตามมาเด็กแว้นตามมาเด็กวัดไม่ยอมเด็กวัดปาดหน้า เด็กวัดเด็กวัดปาดหน้า เด็กวัดปาดหน้า เด็กแว้นตัดสินใจปาดปาดปาดเหงื่อครับท่านผู้ชม เดี๋ยว
ไอ้หน้าเหี้ย
ทำไมอ่ะ
เมื่อไหร่กูจะได้ปาดหน้าเนี่ยกระโดงเรือกูออกเลยเนี่ย
อยากปาดหน้าใช่ไหมได้เลยเด็กแว้นไปเด็กแว้นไปเด็กแว้นไปเด็กแว้นปาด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 เหงื่อครับผมเด็กแว้นปาดเหงื่อเด็กวัดตามไปเด็กวัดตามไปเด็กวัดตามไปปาดหน้าไม่ดีเด็กวัดปาดหน้า ปาดหน้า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 
โอ้โห เมื่อไหร่กูจะได้ปาดเนี่ย
ไม่ได้ปาดเหรอ งั้นมึงไม่ต้องปาดกันแล้วเดี๋ยวเรียกเรือมาแข่งกันเลย มาจัดเรือเลยเรือมาที่นั่งมาเรือเร็ว
ไอ้เว้ยเลยเว้ย นี่เขาตีปอกไฟฟ้าออกเลยเหรอ
ไอ้เตรียมให้ดีนะเว้ยเรือจะออกแล้ว เรือแข่งได้
ขอบคุณครับ
ไป
เสียงคลื่นมันสาดมันสา
ไปเว้ยไปเฮ้ย
ด พายงับ
เฮ้ยไปเว้ย
เรือก็ล่ม ฝนมาฟ้ารำระงม ฝนมาฟ้ารำระงม เรือก็ล่มพายงับพายงับ
น้องสาวมาคุยกันก่อน อย่าทำแสงอ่อนเพราะลมคลื่นจัด หยุดก่อนเถิดแม่คนสวย
หยุดก่อ
หยุดก่อนเถิดแม่คนสวย
นเถอะแม่ คนสวย
พี่ขอไปด้วยและพี่จะช่วยพายงาน
เรือพระที่นั่งสวยพะยะค่ะ
มันส่งสายตาพาข้าสตัน รู้สึกฟุ้งซ่าน มันใส แม้ทำลุงลิงเจ้าชู้จริงไร กูรู้สึกมันใสเลยต้องเสย เห็นเรือพี่นำลำหน้าเหนือเลยหักหัวเรือ ชนเลย
เฮ้ยโอ้ย
เฮ้ย เรือพระที่นั่ง
เฮ้ยเรือล่ม
เสนาบดี
ผมฉันขอรับอาสาติดตามคนร้ายไว้พระเจ้าค่ะ
จับตัวมันมาลงโทษให้ได้ไป